น้ำร้อนเรียบร้อยแล้วจ้า เอาน้ำร้อนมาส่งจ้า
ขอบใจหลายๆเด้อ อุ้ยร้อนเลยเนาะ เปิดร้านเช้าๆวันนี้ ขออนุญาตย้ายร้านครับผมวันนี้ สวัสดีครับบอลนี่ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
ก็มาเจอกันช่วงเช้าๆครับผม อี พี นี้นะครับ บ่าวรันนี่ว่าจะชวนสาวตาดำไปดูตุ้มดักกุ้ง
อือหื
ที่วิ่งไปใส่ไว้เมื่อคืนนะตอน
อ สิหมานบ่น้อ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้น้ำขึ้น แล้วก็น้ำเยอะมากเยอะกว่าปกติที่เคยไปใส่มานะครับใส่ไว้อยู่เถียงปู่โน่นนะครับ ใส่ประมาณสามทุ่มเมื่อคืนวิ่งไปใส่ พอดีไม่ได้ใส่นานแล้วก็เลยคิดออกว่าโอ้ เหลือกุ้งนี่ว่ายังไม่ได้ไปหาก็เลย
บ่ได้กินโดนแล้ว
ไปใส่เลยเมื่อคืนนะครับ อ้าว เติมกาแฟก่อนครับผมเช้านี้นะครับ ก็วันนี้มาเปิดร้าน ที่ โจกแจ้งสักหน่อยนะครับ เพราะว่าทำอันนี้ใหม่นะทำปูเฉยๆปู ทดสอบว่าจะ ได้กว้างแค่ไหน เป้าหมายก็คืออยากขยับลงไปด้านล่างนู้นนะครับผม
ลงทั้งไหนาแม่นบ่บ่ละนี่
ใช่เอาเสามาเรียบร้อยเอาไว้นั่งจิบกาแฟตอนฝนตก แบบว่าเราดริปกาแฟร้อนๆอยากกินเย็นๆก็ออกมากลางสายฝนประมาณนี้
<laughs>
อ้าวพร้อมเสิร์ฟครับผม
ป๊าดเสิร์ฟอีกแล้วบ่
อืมเสิร์ฟตัว
เอาคือสองจอกพุ่น <laughs>
เสิร์ฟตัวเอง ไม่เวลาเราดริปกาแฟเสร็จเราต้องเทไปมาแบบนี้นะให้กาแฟมันเข้ากันนะ ถ้าเป็นร้านดริปกาแฟจะรู้นะว่าเขาจะดริปเสร็จแล้วก็จะเทแบบนี้ ให้กาแฟมันเข้ากันนะ อืม อยากบอกว่าเมื่อคืนวันนี้เกือบไม่ได้นอน ฝนตกนะครับ แล้วก็ ฟ้าร้องเมื่อคืนนะ เพราะว่าในห้องนี่ร้อนมาก เปิดพัดลมก็ไม่ได้ <laughs> ต้องได้ปิดคัทเอาท์ครับผมกลัวฟ้าลงเมื่อคืน เกือบตีสองเลยนอนเมื่อคืน
บ่าวรันนี่บ่ออกมานอนเถียงนาได้มันฮ้อน
ตาบรณีอาจจะอันนั้นนิดนึงนะครับผม ตีสองครึ่งนอนเมื่อคืนโอ้ทั้งอยากจะลงคลิปให้สาวตาดำด้วยนะ เพราะว่า เราต้องทำงานช่วงกลางคืนด้วยเนาะ อัปโหลดคลิปลงกลางคืน โอ้โห เมื่อคืน ไม่รู้หลับตอนไหน ตื่นมาก็ตีห้าเรียบร้อยนะครับ
บ่าวรันนี่สินอนดึกกว่าหมู่เด้เพราะเพิ่นเฮ็ดเวียกหลายกว่าหมู่
นอน นอนช้ากว่าเพื่อนแล้วก็ตื่นก่อนเพื่อนอีกวันนี้นะ เพราะว่าต้องตื่นมากินกาแฟดิไม่ก็เอ็ดวงเอ็ดเวียก แต่เช้านะครับผม เมื่อวานก็ฝนไม่ตกสองสามวันแล้วเนาะวันนี้ก็ หิ้วน้ำไปรดผักเมื่อวานโอ้จนเหนื่อย ดึกๆมาฝนตกโอ้โห หมดกันเลย
ถ้าฮู้ว่าฝนสิตกคงบ่ได้รดผักเนาะบ่าวรันนี่
เอารดผักประมาณสองทุ่มนะ ใช้แบตเตอรี่นะ รถนะ เพราะมองขึ้นไปบนฟ้าผัดดาวเต็มฟ้าอยู่ ดึกๆมาฝนตกโอ้
พอดีเลยตกให้กล้าเฮายาวไวจั่งสิได้ลงดำนาเด้
ฝนฟ้าก็ไม่บอกเนาะ เหลือแต่นาเรานี่เนี่ยยัง ยังไม่เสร็จนะครับผม
ยังว่างอยู่จ้า ยังบ่มีผู้ใดจับจองอยู่เด้นาทุ่งนี้เพราะว่ากล้ายังบ่ยาว
แม่ว่าจะไปขอก้าของญาติอยู่เอามาดำตาข้างล่างสุดนี่ เอาเป็นข้าวเจ้าแต่ว่าข้างบนถัดไปเนี่ยเป็นข้าวเหนียว ได้ยินแม่ว่านะ ไม่รู้ว่าแม่จะ ยังไง
ตาเดียวนี่บ่ใส่ข้าวเจ้า
ใช่ สดชื่นครับผมดื่มกาแฟแล้วก็สดชื่นเลย อืม แซ่บ อืม บรรยากาศดีเนาะกินตรงนี้บรรยากาศดีนะครับ เป็นแต่แค่ไม้แล้วนี่วันนี้นั่งอยู่ คักแท้ได้มุมจิบกาแฟใหม่
สรุปสิต่อลงให้นาอยู่บ่นี่
ต่ออยู่ยังไม่มีเวลายังไม่มีฤกษ์ยามที่จะไปวางเสาอยู่ครับผม เวียกก็เยอะช่วงนี้ ไปเดี๋ยว อัปเดตเทียงหน้าสักหน่อยแล้วก็จะไปดูตุ้มดักกุ้งที่ใส่ไว้ครับผมไม่รู้ว่าจะได้เป็นเมนูเช้าหรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ก็ ไข่เจียว
<laughs>
ใส่ชะอมวะชะอมบอลนี่โตหรือยัง ยอดชะอมนะ
บ่งกินหนยอดมันบ่แห้ง
อืม ไปคอฟฟี่ไปนำบ่
คอฟฟี่ไปเอากุ้งอยู่บ่ลูก
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็ว คอฟฟี่ อ้าว
บ่สนใจเด้
<laughs> ฟ้าง่วงนอนบ่ฟ้าร้องอะไรเมื่อคืนเนี่ยเพิ่นบ่ได้นอนดิ
เพิ่นย่านผ้าดัง <laughs> กระวนกระวายสวัสดีเร็วลุกเร็ว
เพิ่นย้านดิ อืม
สวัสดี
โอ
อ้
สวัสดีครับ
ืม
สวัสดียามเช้าคอฟฟี่บอก
อือหือ
โอ้จุ๊บหน้าด้วย <laughs>
ฮู้แท้นี่คอฟฟี่น้อย
ไปใส่กุ้งกับบารานี่แล้วเมื่อคืนนี่นะ
คอฟฟี่น้อย
บารานี่จะไปถึงที่ใส่กุ้งแล้ววิ่งย้อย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 มา
ไปน้ำบ่
อืมจะไปน้ำเห็นหน้าตาแบบนี้นะ
<laughs>
โอ้ย โอ้ย เพิ่นชอบนอนสูงเนี่ยเพิ่น บ่ชอบหมาน้อยมากวนนะครับ
อ๋อเออบ่ละนี่
ฮะ
มักเห็บนะเอาไปฉีดยานะมันอันนั้นเนาะมันแห้งเลย
แม่ บ่มีเลย เมื่อก่อนนี่เห็บเยอะมากนะครับบอลนี่เอาไปฉีดยา
พี่น้อย
หายสองเดือนคุณหมอบอกต้องมาฉีดเพิ่มนะ เพราะว่าอยู่ได้แค่สองเดือน
มันขี้อ้อน
ขี้อ้อนเทเด้ออันนี้ฮะ ปะ
ปะ ไปพี่ปะ
ไปนำบ่ มาได้ไหมสิไปนำนะ ไปนำบ่ พูนอยากไปนำเทเด้อนี่ฮะมาได้ไหม มาเร็ว เป็นไง แปลงผักเราเมื่อวานบอลนี่เสียหญ้าออกจนหมดนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยหญ้ารกมากตรงนี้นะ ตอนนี้ผักเราก็เหลือไม่กี่ชนิดครับผมบอลนี่ก็เพิ่งขุดแปลงผักให้สาวตาดำใหม่เมื่อวาน ที่เรียกว่าจะขุดแล้วก็ปลูกปรากฏว่าปลูกไม่ได้ดินมันยังเหนียวมากเป็นก้อนแข็งๆใหญ่ๆนะครับก็เลยว่าจะตากดินไว้เมื่อคืนฝนก็ตกมาเรียบร้อย
บ่ละนี่ฮู้บ่
ว่า
ผักสาวตาดำถูกทำลาย
<laughs> เรียบร้อยเลยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนมีศัตรูพืชเยอะนะครับผม วันนี้ว่าจะขุดให้อีกอยู่สองแปลงจะเอาแปลงยาวๆแบบนี้เลยนะ
<laughs> ป๊าดพอดีเลย
แล้วก็เอาคูใหญ่ๆทีนี้เอาคูใหญ่ๆกว้างๆเลยเวลาเราเดินไปเก็บมันจะสะดวกกว่า
พอดีเลยจ้าเพราะว่าสาวตาดำมีในพักสองกล่องผู้เด้
บอ
แม่นจ้า
อื มเก้าอี้นี้ก็จะย้ายจะทำแปลงผัก เรียงกันเลย แล้วก็จะขนดินตัวนี้ออกไปใส่เถียงนานู่นแต่ยังไม่ได้ขนอยู่ครับผมดินเหนียวฝนตกทุกวัน ว่าจะขนเมื่อวานก็ ไปเอสอีเวียกนึง ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนกองดินกองนี้ก็ กองไว้หลายวันแล้วครับผมนี่นะ
หมดแล้วจักเถื่อ เห็ดไปเลยเลยเด้บอกแล้วนี่
ดินมันเหนียวมันขนไม่ได้เนาะมันติดติดเสียมติดอันนั้นนะ ไปจะเดินไปบ่
บ่ไปบ่ย่างละเนาะบอกแล้วนี่ตั้งไกลเด้
เดี๋ยวอีกสองวันวันนี้ก็จะตัด ไม้มาทำถั่วให้แม่แล้วนี่
เห็ดข้างมันขึ้นตัวนี้นะ
ใช่นี่
นี่
ยาวแล้วนี่ ยาวแล้ว
จักหน่อยก็ออกดอกได้เก็บหมาก
ส่วนตรงนี้นะว่าจะชวนสารดำปลูกต้นข้าวโพดอยู่นี่ตรงนี้นะ สักสี่แถวห้าแถว เพราะว่าถ้าปลูกข้าวโพดช่วงนี้นะมันจะไม่ได้รดน้ำ
โอ้
เอาแบบ น้ำฝนไปเลยใช่
ให้ฝน <laughs>
ว่าจะปลูกไว้สักสี่ห้าแถวเพราะว่าเห็นมันซื้อตลอดไปตลาดตรงไหนก็ซื้อแต่ข้าวโพดข้าวโพดนะครับผม วันนี้จะปลูกให้เลย
โอ้ยสิได้กินย้อนอยู่บ่เนาะ
วันนี้จะปลูกให้แล้วก็ดูแลเอาเลยนะจ๊ะ
<laughs>
ไป
น้ำคือมาหลายกว่าเก่าเนาะ
ฝนตกหนักน้ำจนขึ้นบ่ ป้าที่ลงกับโลกมาก
<laughs>
มาแล้วพูนะมาแล้วมาแล้วคอฟฟี่กับแพนด้าพูนะ
ป๊า
ดูรถเด้อดูรถเด้อ แพนด้าเข้าเส้นขาว
คอฟฟี่
อ่า <laughs> ไม่เป็นไรชำนาญแล้ว รู้จักรถแล้วนะครับผมนี่
<laughs> ป้า แล่นมาคักแท้เนาะลูกเนาะ ผู้
จะออกกำลังกายเฮ้ย มานี่เร็วไปสายนาบริไปเทียงปู่ได้ มาพี่
เพิ่นแล่นมาหาพ่อเพิ่น
อืม พูนพูนไปสายนามาพี่คอฟฟี่
<laughs> ไปเลยไปเลย สิไปหาปู่บ่น่ะเนาะ
อยากไปเลาะเล่น ลุงพวกได้ทองนะ มาลุ้นกันอันเล็กแฮกหมาน อึด จะมีหรือเปล่า
หมานบ่หมานบ่
โอ้
เต็มอะญะหอย <laughs>
มีแต่หอย สามแล้วก็ปูหนึ่ง
อู
กุ้งไม่มีสัก้ตัว
กุ้งไปใส่เบิดเนาะบอละนี่
<laughs> โอ้ น้ำมันขึ้นกุ้งมันไปหมดบ่
ส่งได้กินอยู่บ่มื้อนี้บ่
ฟ้าไม่ได้สักตัวหรือนี่ บ่มีเลย มีแต่หอยกับปู
น้ำมันขึ้นหลายมันก็สิ
เมื่อก่อนน้ำแห้งบาร์นี่มาใส่นะน้ำมันแห้งแล้วก็น้ำมันขึ้นแล้วกุ้งมันก็ไปที่อื่น เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นน้ำขัง วันนี้มันเป็นน้ำฝนตกแล้วมันก็ไหลไปตามน้ำทีนี้
อ๋อ
เหลืออีกสองอัน
โอ้มาเลยจ้า
ปกตินะทรายอยู่หน้าท่อมันจะหมานนะ
อ่ะถ้าเบิงถ้าเบิงถ้าเบิง ถ้าเบิงโอ้ ได้หอยหน่วยหนึ่งกุ้งบ่มีจักโต
มันไปไหนหมดเนอะ
บ่าวรันนี่บอกว่าถ่ากินโลด
โอ้มันไปไหนหมด
แน่
ป้าบอกนี่ก็อุตส่าห์ไปว่า ทิ้งระยะไปตั้งหลายอาทิตย์เด้ ทิ้งไปตั้งหลายอาทิตย์ ก็กะว่าให้กุ้งมันโตขึ้นนะนะ มันไปน้ำน้ำบ่เนาะ
อ้าว ถ้ามันบ่มีก็แสดงว่าบ่มีจ้าบ่าวรันนี่บ่ต้องอุกใจเมื่อกินทอดไข่ใส่ผักคะปุ่น
โอ้ เสียฟอร์มเลยอุตส่าห์ขี้โม้ไปตั้งเยอะ โอ้ ปกติมันใส่ตรงนี้เนี่ยใส่ยังไงก็ได้เลย
แน่
ใส่แค่สามอันก็พอกินแล้ว
บ่มีตัวนี้ก็ได้แต่ปลากระเดิด ตาบอดโตเดียว
ได้ปลากระเดิดสองตัว แสดงว่าช่วงนี้น่ะมันใส่กุ้งไม่ได้น้ำมันขึ้น
แม่นมันสิลอยไปหม่องอื่นเด้บ่าวรันนี่
ส่วนมากกุ้งมันจะ ใส่ได้ช่วง ข้าวเขียวพุ่นอะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ดำนาอยู่ สรุปก็คือ ได้ปลากระเดิดสองตัว
จบบ่ได้กินดอกกุ้งมื้อนี้นะ
กุ้งผมมีสักตัวเลยครับผมโอ้งานเข้าเลยบอลนี้
เมื่อหากินพี่สั่งอีกเนาะบ่าวรันนี่มาใส่กุ้งบ่ได้กุ้งสิเมื่อป่นมะเขือล่ะให้กินคันแบบนี้นะ
แม่มาอย่าบอกแม่นะว่ามาใส่กุ้งไม่ได้สักตัว
<laughs>
<laughs> อายแม่แล้วนี่ ไปไม่ได้
ไป บ่เป็นหยัง
นี่ ลงมานำแล้วนี่ ลงมาอย่างกาแฟ อาบน้ำให้ได้
มาแต่สายลูก
ไปขึ้นไป
เฮ้ยขี้ดื้อค่ะ
บอลนี่ว่าไปเอาผักบุ้งมาผัดไหมใส่ไข่
<laughs> หากุ้งบ่ได้กุ้งส่วนไปเอาผักได้แบบนี้นะ
<laughs> โยมมันไม่มี เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่กุ้งหนึ่งตัวนี่ครับผม
ฟัง
เออได้อยู่
<laughs> ปล่อยมัน้แม่เบาแล้วนี่
โอ <laughs>
ไปสิอยากกินผักพัดผักบ้งกับไปเอาไป
เดี๋ยวเอากุ้งปล่อยก่อนมีหนึ่งตัว
เฮ็ดจังใดล่ะมาใส่กุ้งล่ะก็บ่ได้กุ้งก็ต้องไปกินผักพุ่นล่ะ
ปกติบอลนี่เนี่ยปลาใส่กุ้งเนี่ยยังไงก็หมานนะ
โอ้ยคือแท้ๆเนาะ
มันอาจจะเป็นน้ำฝนตกเมื่อคืนนี่นะแล้วกุ้งมันก็ไปตามน้ำ อ่ะปล่อย รอบหน้าจะมาเอาใหม่นะ ไป ไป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 เอาผักบุ้งมาผัด อยากวิ่งเถอะเด้อหมานะ อยากออกกำลังกายเถอะเด้อ ปู่ตื่นหรือยัง
นอนม่วนโพดโอ้โอ้ตื่นละเด้อ
ป้าไปเสียหญ้าแล้วพวก ตื่นหรือยัง ป้าตื่นมาเสียหญ้าแล้วเจ้าของ
<laughs> ดูแท้เนาะ
เอ็ดปีสาง ป้าเสียหญ้าแต่เช้าเลยเนาะ <laughs> นึกว่ายังนอนบ่ตื่น
ที่เนี่ยน้ำมาเนี่ย
ฮะ
ปักขี้ชกมันแหละ
บ่ มาใส่กุ้งบ่ได้สักตัว ตัวเดียวก็บ่ได้
ใช่ใช่
นี่ในปากท่อนี่นะ ในปากท่อนี่
ไปบ่าวรันนี่ไปเก็บผักบุ้งจ้า
ใส่กุ้งไม่ได้เอาผัดบุ้งไปผัดแทน
<laughs> ปู่กินน้ำอยู่บ่
บ่บ่
บ่กินบ่จะหุงข้าวเจ้าเด้
<laughs>
ป้าบ่กินนะครับว่าจะเอากุ้งมาฝากบ่ได้กุ้งสักตัว <laughs> เสียใจอย่างแรงไปเอากุ้งเอ้ยไปเอาผักบุ้ง
ไป ไปจ้า
ไปเพนะเอาบุ้งไป โอ้ลงไม่ได้เด้มันน้ำมันลึกนะจ๊ะ
มื้อนี้เพิ่นอยากกินผัดผักบุ้งแดงเด้จ้าบ่าวรันนี่นะ
ทีแรกว่าจะไปเอาผักบุ้งขาว แล้วเลาะหิมก็ได้นี่
เอาไปเลยไปเลยตามสบายจ้า หมักสีแดงกับมาเอาสีแดงหมักสีเขียวกับมาเอาสีเขียวไปพัด
ไม้ตายสุดท้ายแล้วครับผมเมนูเช้านี้ผัดผักบุ้ง ไฟแดง
เอา มาเอาตัวที่มันอันลอยน้ำบ่เป็นเนาะ
แมนอันนี้ได้กินอยู่แล้วอันนี้นะไม่ต้องยาก
กุ้งผัดมันหนีออกแต่น่ะเด้
เออหาง่ายเนาะหาผักบุ้งนี่
ป๊าดตาสะออนจ้ามีแต่ยอดใหญ่ๆนี่ฮะผักบุ้งแดงนี่นะ กินกับตำกะแซ่บ
อย่าเอาไปไว้อยู่สระหรอดิ
อีหยังน้ำเบาละนี่
อย่าเอาไปไว้อยู่สระ
อยากได้เอาไปไว้อยู่สาเฮาบ่
แมน
บ่ได้ปลาเฮากินผักบุ้ง
แต่งูมันงูมันจะอยู่นะนี่นะ บรินี้เคยเอาผักบุ้งไว้ในสระอยู่งูมันเยอะ
อ๋อ
งูมันกัดปลาบรินี้ตายหมด ก็เลยไม่ค่อยอยากเอาไปใส่เท่าไหร่ ก็เอาไปทีละโจมทีละโจมพ่อเขามาเอาอยู่นะ <laughs> เอาเยอะไหมเอ่ยคนผัดนะ
อันนี้บ่ได้พอเด้บาลานี่
เอาหลายจะบอก
บ่เวลาไปสอบแล้วมันออกเบิดเด้สาวตาดำบ่ได้เอาใบมันได
เอา
ป๊า
มีแต่ยอดสวยๆ
ดเบิ่งเบิ่งนี่นี่สาวตาดำให้เบิ่ง งามอีหลีนี่นะกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บเมื่อคืนนี่
เออน้ำน้ำ
ลองกินกับตำบักหุ่งแซ่บอีหลีอ่อนนุ่ม
อ่อนบ่
แม่น
ยังไม่ได้เอาไปผัดสักครั้งเลยเนาะผักบุ้งเลยเนาะ สีแดงนี่นะ
อ้าว ถ้ามันเลิกก็บ่ต้องลงไปเลิกดอกบอละนี่
ลึกขนาดนี้นะสองเมตรพุ่นเลยสามเมตรพุ่นอ่ะ โอ้ยปิงบ่
บ่มี
ปิงขาวตัวใหญ่เห็นแล้วนี่นะ
ปู่ก็มาเบิ่งร้านอัน <laughs> เก็บผักบงเด้เอาไปพัดกินกับหยังเพิ่นว่าป้า
ผัดใส่ไข่เอายำอยู่บ่ เอาอยู่บ่ที่เก็บไปเผื่อนี่ ปูพะโลงไม่ได้เดี๋ยวมันแก่แล้ว เดี๋ยวจะจมน้ำเด้ปูนะ
<laughs>
น้ำลึกเด้อ
ปู่บ่กินผักแล้วปู่บ่มีแขวแล้ว
อ๋อมันกินไม่ได้เนาะลืม
<laughs>
เคี้ยวไม่ได้
มีแค่อะไรขึ้นไม่ได้แล้ว
กินบ่ข้าวต้มจะทำมาให้ กินบ่
กินอยู่บ่ข้าวต้มปู จ้า บ่กินเด้บาวละนี่
ป้าข้าวต้มกับโบกินเนาะของแซ่บเพิ่นก็ได้
พอแล้วบอบาลานี่
ต้องลงลึกกว่านี้ถ้าได้เยอะนะ
บอพอแล้วจ้า สิเพียงแอวละน้ำนะ
ไอ้เพื่อนมาหาอย่างเมื่อคืนนี่
ฮะ
ไอ้มาหาอย่างเมื่อคืนนี่
มาหาไปช่างมานอน
บอนึกว่ามาก้านกบ
บอกผมเป็นลูกก้านเลยผลเอื้อนแล้ว
บอ
ว่าเสียพระดัง
อ่า เมื่อคืนฟ้าร้องนะครับผมร้องหนักมาก
เออ
ย่านผ้าดัง
อืม
หาก้านบึกป่าบึกมันลูกสวนตามห้องมา
บลุกเหรอนอนอย่างเดียว
บุรุษนอนอย่างเดีย้ว
โอ พี่ชายมานอนด้วยเมื่อคืนนะ
นอนเหรอ
มานอนก้านกบแต่ว่าฟ้าร้องก้านกบไม่ได้บรินี้ก็ยังไม่กล้าลุกเลยเมื่อคืนนี่นะ เนาะฟ้าร้องหนักมากเมื่อคืนนี่ป๊อพิลึกเลย พร้อมเมนูเช้าได้แล้ว
แจ็คสิแซบบ่แซบเด้ออยากกินกุ้งบ่มาเอาผักบุ้งเออคือกันเลย คือกันเลยเด้เบาละนี่
โยมมากระเทินแล้วเนาะ กลับไปเถียงนาตัวเปล่าก็ไม่ได้เด้ต้องหาอะไรไปกินก่อนนะครับไป
ไปกินผักกินหญ้าไปนี่ล่ะมื้อนี้นะ
ไปเด็กๆวิ่ง วิ่ง ป้าแม่คือมาแต่เช้าแท้เหรอ
คือบ่เห็นรถพ่อจ้ะ
พ่อน่าจะขึ้นไปเอาวัวออกที่สวน
โอ้ป้ามาฮอดแล้วก็มาจอบอัน
สงสัยคิดฮอดนาเมื่อวานบริมา
<laughs> คิดฮอดนะแล้วจ้า
เอาแม่มาตำกุ้ง ได้กุ้งตั้งเยอะนี่นะ มาเลย ตำกุ้งนี่ <laughs>
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลูกว่าได้กุ้งหลายผู้ผู้ผู้
เออตำกุ้งแซ่บๆแม่เอ๋ยเช้านี้นะเอาแม่กุ้งเอาไปตำ <laughs> บ่ได้สักตัว
<laughs> โอ้ยแม่ว่ะ
จะกุ้งไปใส่หมดโอ้ ปกติไปใส่ได้อยู่กำสองกำวันนี้ไม่ได้สักตัว
ไปใส่กุ้งแต่ได้ผักบุ้ง
มาทำเมนูเช้าไม่ได้อะไรมากิน ปิ้งหมูโอ้ได้ปิ้งหมูคนน่ะ ตอนนี้ก็ซ่อมผักนะครับผม ทำเป็นอ่ายาวๆเนาะ
แม่นจ้า
คือบ่ปัดปาดปาดปาดเป็นท่อนเป็นท่อนคือเขาใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่
บอลนี่ว่าแบบใดแซ่บ
แบบไหนก็ได้
ปานเนาะ
<laughs> แบบนี้แหละ
<laughs>
ใช้เวลานิดนึงนะครับ
แต่แบบนี้เวลาเฮาพัดแล้วมันสิเข้าเนื้อเข้าหนังเด้บอลนี่
อือฮึ อ่าทำรอเลยเดี๋ยววันนี้จะไปหุงข้าวก่อนนะครับอยากกินข้าวเจ้าวันนี้นะ
จ้า
เด็กๆครับผมเด็กๆก็กวนใช่เนาะดื้อมากนะครับนี่นะ เอ๊ะเอ๊ะคุณนะ มีตัวขี้ดื้อ เพิ่น ลูกตุงตุ้ยอันนี้นะลูกตุงตุ้ยอันนี้ฮะ <laughs> อ้วนมากนะครับผมนี่ คลุกข้าวใส่อาหารเด้อกินข้าวนะ โอ้ อันตัวนี้ดื้อสุดตองแตงดื้อสุด
แม่จับนะห้องไทย
ตองแตงดื้อมากเลยนะ <laughs> แม่จับไม่ได้นะครับแม่จับเมื่อกี้เนี่ยร้องอากเลยนะ บอกให้อุ้มวันนี้อุ้มเนี่ยเงียบกริบ นี่ <laughs> วันนี้จับฮันนิ่งไงเลย อุ้มบ่อยเด้นะห้านมาคัดขาโซกไงนี่ ตองแตงดื้อให้หน่อยนะ ไปไปไป เอามาเยอะครับผม พอดีกินหมดตอนเช้านะครับเที่ยงก็กินข้าวเหนียว พร้อมหรือยังเอ่ย
ตำหมักเพชรก่อนจ้า
ก่อไฟให้เรียบร้อย
เพิ่มหมูให้บ่าวรันนี่นำดิ
บอ
จ้า
โอ้โหมีหมูมีไข่นะครับนี่ ผักบุ้งก็ทำเป็นชิ้นแบบนี้นะ พิถีพิถันมากนะครับผม ป้าคือเยอะแท้นี่นะ
โอ้แบบไปพัดน้อยเดียว
จะหมดอยู่บ่
เบิด
อ่าตำกระเทียมพริกเลย หิวข้าวแล้ว ข้าวก็สุกเรียบร้อยครับผมอืม พร้อมทำเมนูครับผม ผัดผักบุ้ง ไม่ต้องไฟแดงเนาะเดี๋ยวหลังคาจะหายนะครับ เอาสูตรสปปลาวแซ่บๆก็พอ
คิวนี่ละมันจีเหีย
โอ้ควันเยอะเลยเนาะ อือหือ
รอบนี้สิใส่ไข่ก่อนเด้บ่าวรันนี่
จัดเลยจ้า
หน่อยหนึ่งพอเด้
ใส่หมูอ่ะสรุปเนี้ย
ใส่หมูน้ำจ้า
<laughs> สรุปแล้วใส่หมูเยอะกว่านะครับเอา สูตรสปปลาวนะครับ ใส่น้ำนิดนึงนะครับ หมูลงไปนะครับไข่สุกแล้ว
บ่าวรันนี่ดีใจแน่นอน
หมูเยอะบ่
แมน
บรินี่งดกินหมูเลยดิช่วงนี้อ้วนแล้วนะครับผม กินผักอย่างเดียว สาวตาดำประเทหมูให้ด้วยนะครับ
<laughs>
หมูสุกแล้วก็ปรุงเนาะ
แมน
ซอสฝาเขียว เยอะๆเลยอันนี้แซ่บ <laughs> เยอะนิดนึง ตามด้วยน้ำปลาครับผมไม่ใส่เยอะนะอืมตามด้วยซอสหอย ตรา ติ๊กสมบูรณ์หรือสามแม่ครัว
แม่ครัวคนเดียวได้นั่งอยู่นี่บ่าวรันนี่
ไม่เอาหวานเยอะนะ
จ้า
แป้งนัวพอดีกลมกล่อมนะครับอืม
เฝ้าสิบไวๆเด้
อืมน้ำตาล อืมเพิ่มนะครับแถม ขาดไม่ได้ครับผมรสดีนะครับ แซ่บแน่นอนทีนี้ ดูจากสีสันแล้วนะครับ เมื่อกี้ชิมแล้วเนาะ
แม่นจ้า
โอเค อ่าผักบุ้งนะครับผม ผักบุ้งบ้านๆเลยนะครับ ตาม
ผักบุ้งแดง
ขึ้นตามธรรมชาติเลยนะครับ พ่อหิวข้าวเลยเด้อนะ พ่อนอนรอแล้วครับผม วันนี้น่าจะ มืดครึ้มทั้งวันนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกปล่อยๆมีหนักบ้างเบาบ้างนะครับ วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรเนอกวันนี้ขนดินบ่วันนี้ ขนดินยังไม่เสร็จนะครับผมเถียงนาหลังนู้นแล้วก็ ตรงนี้ก็ยังขนดินไม่เสร็จนะครับตรงนี้ตรงนี้จะปล่อยโล่งเลยนะที่เรียกว่าจะทำหลังคาต่อมาเป็นครัวก็ อืมมันได้มุมแล้วมุมนี้แหละสวยสุดแล้ววันนี้ในว่านะ มุมนั้นเอาไว้แบบเผื่ออยากกินข้าวแบบ ชม ดวงจันทร์ตอนคืนนะผมเอาโต๊ะไปวางเลยนี่ด้านหลังเลย้
โอ มีการชมดวงจันทร์อีกเนาะ
นี่ตรงนี้นะ <laughs> ไม่บางทีอากาศร้อนเราก็อยากทานข้าวแบบที่โล่งๆนะก็เอาโต๊ะไปตั้งแล้วก็ทานข้าวได้เลย ถ้าฝนตกก็เข้ามาตรงนี้นะครับ สุกแล้วบ่
ยังจ้าแป๊บนึง
ไฟไม่ทันใจเนาะอากาศชื้นนะครับ อือหือเป็นตาเซฟเนี่ย อ้าโถ น่าจะอร่อยเรียบร้อยครับผมวันนี้ชิมแล้วเมื่อกี้เติมน้ำนิดนึง
ไป
ถือว่าโอเคแล้วนะครับไป ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้วครับ ข้าวเช้าเรา พร้อมเสิร์ฟครับผม อือหือ จานนี้ขายยี่สิบบาทนะครับ
เอาตามใจเลยจ้า
<laughs> กำไรบ่เนาะยี่สิบบาทดีเนาะ เมนูเช้านี้ไม่มีอะไรมากครับผม ผัดผักบุ้งแล้วก็ปิ้งหมูนะครับแล้วก็เจียว ตักข้าวเลยครับผม พ่ออยู่บอกข้าวเจ้า พ่อว่าเอาได้ข้าวเจ้านะ สง
บ่าวรันนี่เอาหลายบ่
เยอะๆเลยบอลนี่ไหม <laughs> หิวข้าวอย่างแรง เมื่อคืนกินข้าวไม่อิ่มนะครับ กับข้าวหมดก่อนเมื่อคืน หิวข้าวหิวข้าวนะครับตอนเช้านี่ กาแฟหมดฤทธิ์แล้วก็หิว มาแม่ แม่ก็ดูแลแปลงผักอยู่ตั้งแต่เช้าเลยครับผมออกมา โหเยอะเถอะเนาะ
พอบอ
พอครับผมไม่พอค่อยเติมอีก มาครับผมทานข้าวเช้าด้วยกันครับ
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ข้าวนุ่มๆ
ผู้ใดเป็นคนหุงเนาะ
บาลานี่นี่แหละ
<laughs>
กะแม่นมากรอบนี้ อืม
พากันปล่อยให้งัวกิน <laughs>
มาหลาย